คุณกำลังชมรายการ arigatou Go I Must Season 3 ทริปชิบะค่ะ
อาริกาโต go I must Season 3 ตอนนี้มีกิจกรรมแจกของฝากอยู่ในแฟนเพจนะคะ arigatou go I must อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะ
รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ขอแนะนำปีโป้ถ้วยใหญ่ตักอร่อยหลากอารมณ์และปีโป้พุดดิ้งสัมผัสนุ่มชุ่มถึงอารมณ์ เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday
ทำไมฝ้ายต้องให้พี่นัทใส่เอี่ยมด้วยอ่ะ นี่ก็เอี่ยมอ่ะทำไมต้องเอี่ยม
นี่ไงเห็นไหมเป็นเอียมคู่กัน วันนี้เราจะไปเป็น farmer
Farmer
yeah วันนี้เราจะไปเก็บบลูเบอรี่กัน
บลูเบอรี่
ใช่
บลูเบอรี
บลูเบอ่รี่เพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับธีมนิดนึง
อ๋อเออเออ
นี่ฝ้ายมีหมวกด้วยเห็นปะ
เออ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 
นี่
ได้ได้ได้
กินของคาวแล้วก็ต้องมากินของหวานไปกันเลยดีกว่า
กินบลูเบอรี่กัน
สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะไปเก็บบลูเบอรี่สดๆจากต้นกันค่ะ เราเดินออกจากโรงแรมโอคุราชิบะโฮเทลไปขึ้นรถไฟที่สถานีชิบะมินาโตะแล้วนั่งรถไฟไปประมาณ 20 นาที ก็จะถึงสถานีทัตสึกะแล้วค่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ ต้องมีท่าต้องมีท่า
กว่าจะออก
ตัวลิงสีฟ้าด้วย
อุ้ยน่ารักจังเลย
เป็นมาสคอตอะไรอีกอะ ทุกที่ต้องมีอะทุกที่ต้องมีอะ
พี่นัทอ่านให้หน่อย
อันนั้นบอกให้เขียนชื่อ
อ๋อ
นี่ไง อุ้ยมีศาลเจ้า
อุ้ย
โมโนจัง
โมโน
โมโนไรออนโมโนไรเลวอะ
อ๋อ
โมโนที่เรานั่งรถไฟมาเมื่อกี้ เพื่อให้เราปลอดภัย เดินทางปลอดภัย
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ โมโนจัง
โมโนจังบ๊ายบาย จากสถานีทัสึกะ เราใช้บริการรถแท็กซี่ให้ไปส่งเราที่ดราก้อนฟาร์มค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้
สีม่วง
ว Love Berries นี่ไง เอ๊ะ
บลูเบอรี่
Berry
เคยแต่ไปกินสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
ไปเก็บสตรอเบอรี่อ่ะ
มันเป็นของแปลกเป็นบลูเบอรี่
ของใหม่ที่เราไม่เคยลอง
ใช่
เราจะได้ลอง
นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เป็น schedule เขาของเดือน
ตาราง
ใช่6 7 8
เวลา
ใช่ว่าวันไหนเขาเปิดบ้างให้เก็บว่าแบบ
อ๋อ
8 โมงเช้าถึงเที่ยง
เฮ้ย เรายังมาทัน
ใช่ใช่เข้าไปกันไหม
เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 มีบลูเบอรี่นะคะจำไว้นะคะ
はい。
คนละ800 เยน
นี่พี่นัตตี้เขาบอกว่าให้เราเก็บเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการภายในเวลา30 นาที
30 นาที
ใช่
ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกทาเบโฮได
ทะเบโฮได้แต่ว่าเขาบอกว่านี่นี่นี่เราจะต้องระวัง hairy caterpillar
บุ้ง
ใช่เราต้องห้ามจับไม่งั้นเราจะคัน
บุ้งกวาด มีบุ้งกวาดคือหิ่งห้อย แคกตาลิก แคกตาลิกคือหิ่งห้อย
โอเคก็ได้
手を下に置いて、
อ๋อ
軽く触ると
อ๋อ
อ๋อ
取れます。
เบาๆเพราะว่าต้องระวังตัวที่มันขาวๆอยู่
แค่เกี่ยวก็หลุดแล้ว
これは
อ๋อถ้าเกิดมันกินได้
สะกิดก็หลุดแล้ว
ถ้ามันสุกอะ
ถ้าแค่แบบจึ๊กเดียว ไม่ออกออกแล้ว ลองดูนะ หืม
เข้มข้นวะ
หืม อืมอร่อยอ่ะอร่อย
เข้มข้นอ่ะ
มีความเปรี้ยวมีความเปรี้ยว เขาบอกว่าคือแต่ละต้นอ่ะไม่เหมือนกันเลยรสชาติไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก่อนอื่นอ่ะให้ลองชิมเลยว่าชอบต้นไหนแล้วพอถ้าสมมติชอบต้นนี้ต้นนี้หวานก็อยู่ต้นนี้เลย
อือฮึ อือฮึ อือ อ๋อ ปักหลักเลยปักหลักเลย
ปักหลักก็เก็บเลยเก็บ
นี่เราเก็บต้นอันที่เราชอบมานี้
ใช่
อยู่ตรงนู้น
นี่ไฟยังไม่มีเลย ดราก้อนฟาร์มเป็นไร่สตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทยค่ะ โดยที่เราสามารถเข้าไปเก็บบลูเบอรี่สดๆจากต้นได้ด้วยตัวเองนะคะ และสามารถกินได้โดยไม่อั้นภายในเวลา 30 นาทีค่ะ
มันหวานนะฝ้ายกินเยอะๆแล้วจะอ้วนไหมเนี่ย
ไม่อ้วนพี่นัตตี้บลูเบอรี่อ่ะถือว่าเป็นผลไม้ที่ดีต่อการลดน้ำหนักที่สุด เพราะว่าเป็นผลไม้ที่น้ำตาลน้อยมาก ถึงแม้ว่าจะแบบให้ความหวานแบบหวานมากๆด้วยนะ
เออมันหวาน
ใช่แล้วคือนอกจากว่าเราแบบน้ำตาลน้อยแล้วอ่ะมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้หน้าเด็กนั่นเข้าไป
ทานอ่ะ
กินแล้วสายตาดีด้วยบำรุงสายตา เราจะมีตาที่ปิ๊งปิ๊ง ยอมใจ
เราปักหลักต้นนี้แหละ
อร่อย
ว่าต้นนี้ใช่
ดีด้วยถูกด้วย
เหมือนเราแบบเจอคนที่ใช่เราก็หยุดไง เราก็ปักหลัก
ไปละ
ฮะ
พี่ช่วยหน่อยดู โอ้ อ้าว เอาได้อย่างนี้ใช่ไหม มีความเปรี้ยวอมหวานหวานเปรี้ยว
อันเปรี้ยวอันหวานมันแบบผสมกันอ่ะ
ดีกว่ากินลูกเดียวอีกอะ